สวัสดีครับ จากเว็บไซต์ juicerclub ดอท คอม นะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการคั้นน้ำต้นอ่อนข้าวสาลีนะครับ จากเครื่องคั้นแยกกากระบบเกลียวเดี่ยวแนวนอนรอบต่ำ ยี่ห้อออสการ์รุ่น ดี เอ หนึ่งพัน นะครับ ก่อนที่เราจะมาคั้นน้ำต้นอ่อนข้าวสาลี เรามารู้จักสรรพคุณของต้นอ่อนข้าวสาลีที่สำคัญสำคัญกันนะครับ ในต้นอ่อนข้าวสาลีมีวิตามินซีมากกว่าส้มถึง เจ็ด เท่านะครับ มีแคโรทีนมากกว่าผักโขม หกจุดห้า เท่า มีเหล็กธาตุเหล็กมากกว่าผักโขม ห้า เท่า มีวิตามิน บี มากกว่านม สามสิบ เท่า และมีแคลเซียมมากกว่านม สิบเอ็ด เท่านะครับ ที่สำคัญคือในต้นอ่อนข้าวสาลีมีคลอโรฟิลล์ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้นอ่อนข้าวสาลีมีสรรพคุณที่สำคัญสำคัญก็คือสามารถที่จะ ฟอกเลือดแล้วก็ล้างสารพิษในร่างกายได้นะครับ ต้นอ่อนข้าวสาลีที่เราจะมาคั้นน้ำทานกันเนี่ยจะอยู่ที่อายุประมาณ เจ็ด วันนะครับ เครื่องที่จะคั้นน้ำต้นอ่อนข้าวสาลีผมแนะนำเป็นเครื่องคั้นออสการ์รุ่น ดี เอ หนึ่งพัน นะครับ เครื่องนี้สามารถที่จะคั้นผักผลไม้ที่มีเส้นใยสูงได้ดีนะครับ กากไม่อุดตันนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาคั้นน้ำต้นอ่อนข้าวสาลี เรามาประกอบเครื่องแล้วเดี๋ยวเราจะคั้นน้ำต้นอ่อนข้าวสาลีกันเลยนะครับ สำหรับท่านที่มีเครื่องคั้นออสการ์รุ่น ดี เอ หนึ่งพัน นะครับ หัวปรับแรงดันกากผมแนะนำว่าปรับระดับอยู่ที่ประมาณเบอร์สามนะครับ สำหรับคั้นน้ำต้นอ่อนข้าวสาลีเราจะมีไม้กดนะครับ ไม้กดเนี่ยผมแนะนำให้ใช้ทางด้านด้านเล็กนะครับ เรามาเริ่มคั้นน้ำต้นอ่อนข้าวสาลีกันเลยครับ เราหยิบต้นอ่อนข้าวสาลีมานะครับ แล้วเราก็หักครึ่งตรงกลางนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการใส่นะครับ เครื่องนี้คั้นด้วยรอบต่ำนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบ รอบต่อนาที เพราะฉะนั้นจะไม่เกิดความร้อน แล้วก็ไม่ทำลายวิตามินและเอนไซม์ใน ต้นอ่อนข้าวสาลีนะครับ น้ำต้นอ่อนข้าวสาลีออกมาสีเขียวสดมากนะครับ กากที่ได้ค่อนข้างแห้งนะครับ เราใช้ส่วนที่ทางด้านใหญ่เนี่ยครับปั๊มน้ำได้นะครับ เขาจะช่วยเข้าไปไล่อากาศน้ำผักผลไม้ที่อยู่ในห้องคั้นนะครับ เห็นไหมครับง่ายดายนะครับ การคั้นข้าวสาลี คั้นน้ำต้นอ่อนข้าวสาลีนะครับ สำหรับคนปกติเนี่ยผมแนะนำว่ากินครั้งละหนึ่งช็อตหรือว่า สามสิบ ซีซีต่อวันนะครับ หรือประมาณเท่านี้นะครับ นี่ครับ เพียงท่านทาน สามสิบ ซีซี หรือว่า หนึ่งช็อตต่อวัน เหมือนท่านทานผักผลไม้เนี่ย ประมาณ หนึ่งกิโลกรัมนะครับ อย่าลืมนะครับ น้ำผักผลไม้คั้นสดๆ ดีต่อสุขภาพคุณและคุณที่คุณรัก ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ